มื้อนี้เฮาก็มาฮอดจอดถึง เขียงเนื้ออะไรนะ
ตามใจ
ตามใจ มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์
ตามใจเนื้อสด
มาพ้อพ่อปู่ เฒ่าพ่อ ป๋าสำนวน แสนมี สุดยอดเด้ประสบการณ์ ตอนนี้ก็สิได้รื้อออกมาใหม่เด้ แม่นบ่ แต่มันอยู่ในสายเลือดบ่
แม่นอยู่ลูกเอ้ย แม่นฮักกันนี่ แม่นสิอยู่ฟากฟ้ากำไกลเขาเขียว ก็คือกับอยู่หอแห่งหงเดียวกำ
เบอ
สังกันนี่บ่เหลียวแลตาต่อ คือป่าไม้มาป้อง หมอกฟ้ามาบังลูกเอ้ย
อันนี้ก็ซอย บ่แม่น นี่ผ้าหลาได้บ่ ผ้าเม็ดเด้ มื้อหน้าก็สิใส่ชุดเพชร เอา เว้าให้พี่น้องฟังแหน่ ป๋าเป็นไผมาแต่ไส อยู่จั่งใด บ้านซ่องห้องหอ
เป็นคนพื้นเพบ้านเฮานี่ล่ะครับ อดีตอีหลีแล้วนี่เป็นคนสารคาม
อ๋อ
โคตรเหง้าเราตระกูลก็เป็นคนสามสายเลือด
เออ
สายเลือด สายเลือดหนึ่งก็คือสายเลือดของเยอหรือซวย
เออ เยอ เยอกับซวยคนละอันแม่นบ่
อันเดียวกันครับ เยอกับซวยก็คนละอย่างอยู่ แต่ว่าเยอนี่สิเป็นของเขตจากราศีสไลย
เออ
ศรีสะเกษเนาะ เป็นราศีสไลย ปู่นี่เป็นสารคาม เกิดมาแล้วแม่เป็นคนโคราช ผมเลยเป็นคนสามสายเลือด แต่ก็ฮู้จักเบิดทุกภาษาล่ะ ภาษาเขมรก็ฮู้ ภาษาส่วยก็ฮู้แหน่
ภาษาเยอนี่เอิ้นกินข้าวว่าจั่งใด
เจ้าจาโดย
เจ้าจาโดย ก็สุดท้ายมันจาโดยคือเก่า
จาโดยคือเก่า บืนบ่จ้า ก็คือเก่า ก็เป็นภาษาส่วยล่ะ
แต่ว่าส่วยนี่มักบืน บืน บืนน่ะ บืนน่ะ บืนนี่ บืนนี่แปลว่าหยัง
บืนนี่ บืนหยัง
อ๋อ
บืนบ่ มีหยัง บืนบ่จ้า
อ๋อ
มีหยังกิน
อ๋อ
ถ้าเป็นภาษาเขมรก็ บ้านโอย
อ๋อ
บ้านโอยโฮบาย
ฮู้จักอุ๋งอิ๋งบ่บัดนี้
โอ้ย บ่ฮู้เพิ่นแหล้ว เห็นแต่เพิ่น เห็นแต่ในรูปเพิ่นน่ะ อุ๋งอิ๋งนั่น
อ๋อ
ก็ถือว่าเพิ่นเก่งคักแล้วล่ะ ลูกเอ้ย ถือว่าประสบผลสำเร็จหลายแล้ว เก่ง เก่ง ยอมรับ ดีใจนำ
อ๋อ
ครับ
บัดนี้มาเว้าเรื่องคายอ้อ ความหมายเป็นจั่งใด
คายอ้อก็แล้วแต่สิกำหนดกฎเกณฑ์ของตัวเองขึ้นมาว่าคายอ้อ คายอ้อสิมีหยังแหน่ มีขันธ์ห้าขันธ์แปด เฮาสิเฮ็ดตัวใดขึ้นมา เฮาว่าถ้าแม่นเฮาเก่ง เฮาก็มีคายอ้อขึ้นมาคือกัน ก็คือจั่งลักษณะคือคายอ้อของหมอลำ ก็สิขึ้นลำอีหลีนี่ก็ ยกมือเพียงเสลียงคิ้ว เป็นแถวคือธงทิวประดับไว้ใสสง่า กระจายส่งเสียงมาฝากศรัทธาทุกๆ ท่าน สำราญด้วยหน่วยพระทัย วิริยะตั้งไว้ให้เพียรฟังดอกคำสอน ใช้สังวรยังติดต้องบ่ลืมของไลลา เป็นแนวสร้างวังสีขึ้นชื่อว่าความดีมีไว้ถ้าไผเชื่อ โอ้ย แนวที่พาเฮาเสียหากแม่นแนวชั่วช้า ลาไว้อย่าใฝ่ถึง นานาจิตตัง ยามใจคนมันลึกซึ้ง บ่สุดที่สิมองเห็น ลูกหลานเป็นแต่เสียงลอยลม บ่โด่งคมลอยฟ้า เอาส่ำนี้กับก่อนเนาะ
อันนี้คือ อันนี้คืออ้อบ่
ใช่ อ้อ คือว่าเป็นก่อนขึ้นมาลำครู ก่อนสิขึ้นเป็นลำ
เป็นอ้อ
ครับ
เป็นคำสรรเสริญ
ครับ
เป็นคำกล่าวของอ้อเนาะ
ก็เลยบัดตอนสิสรุปว่า มื้อนี้โอกาสดีจังเดียว เสียงมาเป็นของขวัญเจ้า ลอยตามลมเบาๆ บรรเทาคุ้มหมอนเคียงคุณ ฝากความรักไว้เป็นทุน กับคุณคุณผู้นั่งจ้อง แนวนวลน้องอย่านายสั่ง
มื้อนี้พระเทศน์มีคายอ้อบ่
สุดท้ายนี้ลูกหลานขออ้างอิงยกไว้ คุณเด็กพระศรีอาน คุณศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพภูมิภายพื้น อยู่บนพื้นพรมฟ้า พระอินทาอย่าหลิงลำ ทั้งนาคกุฏิสุนันทธรณีกันอยู่ปื้นดินหญ้าอย่าละลืม ด้วยคุณพ่อด้วยคุณแม่เพิ่นมีใจปลาบปลื้ม บุพเจตนาหังจิตพลังเป็นกุศลให้ก่อบุญหนุนคำ ทุกๆองค์ให้แนมนำดอกโจทย์ไว้ อย่าไล่แวเด้อแปรเปลี่ยน ให้ใสส่องคือแสงเทียน เวียนขึ้นทางนอสู่ฟ้า บัดลาพื้นมนุษย์คนเด้อละนางเอ้ยนา
เป็นแต่
พ่อแม่นนะ ได้เมียหมอลำ
ฮะ เราได้เมียหมอลำ ฮะ คนไหน คนไหน คนไหนว่าไหม
หัวยายนี่ละ ยายก็เป็นหมอลำครับ
อ๋อ
ครับ
คุณแม่ตุ๊กตาเขาเนี่ย
ครับผม
โอ้ มาแต่แท้ ฮะ ฮะ ยังก็
มึงเตะกูข้อขาดที่สุด
เอา
ก็หยอกเขา หยอกเราซื้อ
โอ้ นั่นวางยาสิ
แสง
โอเคนั่น โอ้ย ไม่หนุกละ